ขณะนี้เราอยู่กันที่น้ำพุร้อน Muang Paeng นะครับ ต้มไข่ 10 นาที ลวกไข่ 5 นาที สุกนะครับ ที่นี่เขามี บ่อน้ำให้อาบฟรีนะครับ นี่เป็นบ่อที่มีความร้อนสูงนะครับ ตรงโน้นนะครับจะมีบ่อให้อาบฟรีนะครับ น้ำพุร้อน Muang Paeng ก็อยู่ที่บ้าน Muang Paeng ตำบล Muang Paeng อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ นี่เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ตรงจุดนี้ก็ เขาก็จะผ่านน้ำร้อนลงไปในบ่อนะครับ ไปแช่ตัวได้ครับ แช่ฟรีนะครับ อยู่กลางแจ้ง บรรยากาศดีมากนะครับ ถ้ามาช่วงหน้าหนาวน่าจะเหมาะครับ แต่เรามาช่วงหน้าฝนคนไม่มีนะครับ ตอนเย็น ถ้าเป็นหน้าหนาวนี่คนจะเยอะนะครับ ครับนี่คือ ทั้งหมดของน้ำพุร้อน Muang Paeng นะครับ